สวัสดีครับ มื้อนี้กับพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์นะครับ โดนแล้วครับ บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันครับ อยู่แต่ในบ้านเนาะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิออกไปจั่งใด มื้อนี้ก็สิลองออกไปเบิ่งแล้วครับพี่น้อง ว่าสิมีผู้โดยสารบ่ สิพาไปเบิ่งท้องถนนหนทางช่วงวิกฤตโควิด 19 นะครับ โรคโคโรนา โรคบ้า โรคบอ หยังบ่รู้จักนะครับ ช่วงนี้หาเงินก็ลำบาก หากินก็ลำบาก ออกบ้านก็เพื่อที่ไปหาเงินหาทองครับพี่น้อง อยู่โดนก็บ่ไหว เงินสิใช้ก็บ่มีนะครับ ทุกอย่างก็สิต้องกินต้องใช้ ภาระหลายอย่างครับ หาเงินก็ยาก โรควิกฤตโควิด-19 นี่ครับ ลำบากไปเบิดครับ มาเด้อครับ รถพ่อจ่อยปลอดเชื้อปลอดหยังครับ ล้างทำความสะอาด ผู้ใดบ่มีแมส บ่มีผ้าปิดจมูก เดี๋ยวพ่อจ่อยให้นะครับ ก่อนขึ้นรถพ่อจ่อย จ่อยมีแจกนะครับ นี่ครับ ผู้ใดจะขึ้นรถ เดี๋ยวพ่อจ่อยให้นะครับ ผู้ใดบ่มี มาเอากับพ่อจ่อยได้ครับ สำหรับผู้ใดสิเดินทางขึ้นกับ มากับรถพ่อจ่อยนะครับ มีเจลพร้อมครับ มีเจลล้างมือ แอลกอฮอล์ให้ล้างมือครับ ให้พี่ให้น้องให้ผู้โดยสารนะครับ สะอาดปลอดภัยไร้เชื้อครับ กับโรควิกฤตโควิด-19 กับพ่อจ่อยมื้อนี้ครับ ไปครับพี่น้อง พาออกไปเบิ่งท้องถนนหนทางว่าเป็นจั่งใด ไปแบบใดมาจั่งใด ตามพ่อจ่อยเบิ่งครับ ถนนหนทาง ช่วงวิกฤตโควิด-19 มันสิโล่งหรือสิมีคน แต่ที่ผ่านๆ มาโล่งครับ บ่ค่อยมีคนขึ้นรถขึ้นลาเลย ไปครับ
เบิ่งกันไปยาวๆ ครับ กับพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์มื้อนี้ครับ นี่ช่วงแยกอโศกเพชรนะครับ เป็นช่วงที่ถนนที่รถลาใช้หลายที่สุด มาเบิ่งมื้อนี้รถครับ มื้อนี้ช่วง 7 โมงกว่าๆ นะครับ บ่มีคนเลยครับ 7 โมง 18 โมงนะครับ ช่วง BTS แยกอโศกนะครับ ผู้คนเงียบเหงาครับ รถสัญจรบางตานะครับ กับช่วงเวลาเร่งด่วน 7 โมงถึง 8 โมงนะครับ ของ กทม. แต่มาเบิ่งมื้อนี้ครับ เปลี่ยนไปครับ กับวิกฤต โควิด-19 นะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่พ่อจ่อยอีสานออนทัวร์ ออกมาหาค่ากับข้าวมาสำรวจถนนหนทาง ให้พี่น้องได้เบิ่งกับความเงียบความเหงาของกทม.ของวิกฤตช่วงนี้ครับ ตามพ่อจ่อยไปเบิ่งยาวๆครับท้องถนนหนทาง กรุงเทพเปลี่ยนไปครับพี่น้องเงียบ รถลา หม่องผู้คนหม่องใจกลางเมือง เส้นสุขุมวิทแยกอโศกเพชร หม่องไหนที่รถติดได้หลายเดี๋ยวพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์สิพาไปเบิ่งนะครับกับการจราจรช่วงวิกฤตโควิด-19 ที่พ่อจ่อยอัปเดตอยู่นี่เป็น เส้น แยกอโศกสุขุมวิทเนาะครับมุ่งหน้าเข้าไปหุ่นละครับ สยาม พารากอน ไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเดี๋ยวพ่อจ่อยพาเบิ่งยาวๆกับถนนหนทางเส้นนี้แต่พ่อจ่อยสิพา เลี้ยวซ้ายไปเบิ่งถนนวิทยุนะครับแล้วก็สิ วกเข้าไป ถนนหลังสวน เขาลาดดำริสี่แยกประพรมไปเซ็นทรัลเวิลด์ ไปเบิ่งแถวประตูน้ำ ไปอนุสาวรีย์ ไปเบิ่งแถวหมอชิตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปสำรวจกันยาวๆกับพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์ครับเบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง รถลาบางตา แท็กซี่ก็จอดหลายครับพ่อจ่อยก็อีกอาชีพหนึ่ง คืออาชีพขับแท็กซี่นี่แหละครับ รัฐบาลบอกหยุด เชื้อเพื่อชาติ อยู่บ้านเนาะครับ แต่ก็ อยู่โดนกับบ่ได้ครับบ่มีค่ากับข้าวรายจ่ายมีทุกมื้อ ก็ออกมาหาเงิน พาพี่พาน้องมาเบิ่งถนนหนทางในกรุงเทพเปลี่ยนไป ช่วงวิกฤตโควิด-19 นะครับพี่น้อง เงียบบ่มีคนเลยครับเดี๋ยวพ่อจ่อยสิสรุปให้เบิ่งว่า รายได้ มื้อนี้สิได้จักบาทตามพ่อจ่อยไปเบิ่งยาวๆครับพี่น้อง นี่ก็เป็นถนนวิทยุนะครับเป็นอีกเส้นอีกสายที่รถลาติดทุกมื้อทุกเวลานะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องพ่อจ่อยไว้ซ้ายเลี้ยวซ้ายมาถนนวิทยุ พาพี่มาน้อง มาอัปเดตเบิ่ง ว่าการจราจรช่วงวิกฤตโควิด-19 เป็นจังไดครับกับช่วงถนนวิทยุครับโล่งๆครับพี่น้อง เส้นนี้เป็นเส้นที่รถติดที่สุดนะครับ เดี๋ยวพ่อจ่อยสิพาไว้ซ้ายไปหลังสวนนะครับ โอ้แม่นไว้ซ้ายไว้ขวาครับขออภัย โล่งๆครับ ก็จะมีติดล้อสัญญาณส่วนมากที่เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับ หลายครับ แท็กซี่ ผู้ที่มาให้บริการกันหน่อยครับ เพราะแต่ละคันเปิดไฟว่างแล่นกันตลอดนะครับ บ่ใครมีผู้โดยสารเอิ้นใช้บริการ ต่างคนต่างย้านกันนะครับ พ่อจ่อยติดสัญญาณ รอเลี้ยวขวาเพื่อสิไปถนนเส้นหลังสวนนะครับพี่น้อง ไป ได้สัญญาณแล้ว เลี้ยวขวามาเส้นหลังสวนนะครับ หลังสวนลุมเนี่ยครับ พาไปไว้ขวาอีกทีหนึ่ง ไปอัปเดตเบิ่งช่วงถนนราชดำรินะครับ ถนนราชดำริที่มุ่งหน้าไปแยกศาลาแดงสีลมนะครับ พาไปอัปเดตเบิ่งช่วงแยกศาลพระพรหม หรือช่วงเซ็นทรัลเวิลด์ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้อง เงียบเหงา มีคนสัญจร พ่อจ่อยไว้ขวามาแล้วครับ วิ่งเส้นราชดำรินะครับ โล่ง รถจอด ถนนก็บ่มีรถมีลาครับ ช่วงแถวหน้า เส้นนี้เป็นมีแต่โรงแรมดังๆ ระดับ 5 ดาวนะครับ ฝั่งถนนราชดำริ เส้นแยกศาลพระพรหมนี่ครับ แถวหน้าโรงพยาบาลตำรวจนะครับ เบิ่งสถานีราชดำริครับพี่น้อง มีคนบ่นี่ บ่มีครับ เงียบ สิไปหาเงินทางใดล่ะพี่น้อง บ่มีผู้โดยสารใช้บริการ ช่วงนี้ติดสัญญาณนะครับ หน้าโรงพยาบาลตำรวจกับสี่แยกพระพรหมนะครับ จ่อยสิพาไปเบิ่งช่วงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ช่วงที่รถลาเข้าออก เวลาเร่งด่วน หรือเวลาปกติที่ติดที่สุดนะครับ ว่าสิมีรถมีลาบ่ โล่งๆ ครับ โอ้ มอไซค์บิดเต็มที่เลยครับ นี่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง กับความเงียบ มีแต่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารครับ จอดใต้สะพานลอยอยู่ทุกจุดทุกหม่อง ผู้ใดอยู่บ้านก็สั่งไลน์ฟู้ด แกร็บฟู้ด แพนด้าฟู้ด โอ้ หลายอันหลายอย่างครับ หลายอัน หลายๆบริษัทช่วงนี้ สบายเลยครับ มีรถส่งกับข้าวฮอดบ้าน พ่อจ้อยก็สิไปเอาส่งอีหยังน้อ พอดีไปส่งเคอรี่นำเขาอยู่นี่ ช่วงนี้ เพิ่นประกาศหาแท็กซี่ส่งเคอรี่อยู่ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เบิ่งรถครับพี่น้อง โล่งๆ กับฝั่งขวามือเป็นซูเปอร์ริชหรือบิ๊กซีนะครับ ที่นักท่องเที่ยวพากันมาเที่ยวมาย่าง แถวหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ กับฟากฝั่งขวามือพ่อจ้อยนี่เป็นซูเปอร์ริชนะครับ เป็นหม่องแลกเงินนะครับ นักท่องเที่ยวต่าง <coughs> นี่ครับ ต่างชาติ เขามาแลกเงินมาเที่ยวกันอยู่นี่แหละครับ ตรงนี้เมื่อก่อนนี่ นักท่องเที่ยวชาวจีนหลายครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง กับความเงียบความเหงา เบิ่งสกายวอล์กข้างบนครับ บ่มีผู้มีคนเลยครับ แท็กซี่จอดใต้สะพานลอยเต็มทุกหม่องทุกจุดครับ หน้าห้างสรรพสินค้าแน่ ตามจุดจอดแน่ พ่อจ้อยก็คือสิบ่ได้จอดนำหรอกเด้อครับ ก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เบิ่งรถสกายวอล์กนี่ก็สร้างยาวมาจากพุ้นละครับ แยกประตูน้ำพุ้นละครับ แพลทินัมประตูน้ำ ให้ผู้คนได้ย่างข้ามสัญจรสกายวอล์กตัวนี้นะครับ ปกตินี่ออกมาจากหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นี่ติดที่สุดนะครับ เพื่อสิไปหาประตูน้ำ เห็นตึกใบหยกสูงเตลออยู่ครับ ซ้ายมือก็จะเป็นพันทิพย์ แพลทินัมนะครับ ช่วงนี้ครับ เมื่อก่อนในถนนแล่นสี่เลน ติดถึงสี่เลนครับ เส้นประตูน้ำเนี่ยครับ ราชดำริประตูน้ำเนี่ยครับ แต่ตอนนี้บ่มีคนครับ การจราจรเปลี่ยนไปครับ ผู้ใดขับรถขับลา ช่วงนี้ก็สบายสบาย เส้นประตูน้ำนะครับนี่ มีสี่เลนนะครับ วิ่งไปวิ่งสวนมาได้แค่รถโดยสารนะครับ นี่ครับ หน้าอินทราสแควร์ อินทราประตูน้ำ เมื่อก่อนนี่มีนักท่องเที่ยวหลาย ซุมื้อนี้บ่มี เงียบเหงาครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ขาย แท็กซี่ รถสาธารณะนะครับ ถึงโควิด-19 ถึงเคอร์ฟิวนะครับ ผู้คนก็เก็บตัว หยุดเชื้อเพื่อชาติ ซั่นว่า แถวนี้ประตูน้ำ แถวเซ็นทรัลเวิลด์นี่ ผู้คนสัญจรหลายครับ เอิ้นใช้บริการรถสาธารณะ บ่ว่าสิเป็นรถตู้ รถเมล์ รถสามล้อ แท็กซี่ แต่ซุมื้อนี้เปลี่ยนไปครับ นี่สถานีมักกะสันนะครับ นี่ครับ เป็นรถไฟฟ้าสิมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เมื่อก่อนแยกนี่นี่ นักท่องเที่ยวลากกระเป๋าลงมา เงียบครับ แล่นเข้ามาเนี่ยครับ นี่ก็เส้นรางน้ำนะครับพี่น้องเนี่ย เพื่อที่ไปแยกอนุสาวรีย์ ผู้ใดที่เคยขับรถผ่านเส้นรถติดๆหลายๆนี่ก็สิรู้นะครับ ว่ารถลาหลายขนาดใดนะครับ จ่อยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวพ่อจ่อยสิเลี้ยวซ้ายพาไปเบิ่งช่วงอนุสาวรีย์ครับพี่น้อง รอสัญญาณไฟแยกราชปรารภนะครับ เพื่อสิเลี้ยวซ้ายไปอนุสาวรีย์นะครับ จ่อยไว้ซ้ายมาแล้วครับ เฮ้ย สุดยอดกับความเงียบกับความโล่งครับพี่น้อง พ่อจ่อยออกบ้านมาตั้งแต่ 6 โมงกว่าแล้วครับ ออกจากบ้านพ่อจ่อยอยู่ปากเกร็ดนะครับ เข้าเมืองทอง เข้ามาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็พามาแล่นเบิ่งเส้นศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ วนไปทางวัดศรีมหาธาตุหรือรถไฟฟ้าสายสีเขียวเส้นพหล มาไว้ซ้ายออกรัชดา มาหาเส้นที่พ่อจ่อยเริ่มต้นนะครับ แยกอโศก บ่ทันมีผู้โดยสารเรียกนะครับ นี่ครับ ช่วงอนุสาวรีย์ครับ แล้วพ่อจ่อยก็สิว้ายขวาออกไปเส้นพหล เพื่อที่พาพี่พาน้องไปเบิ่งช่วงพหล หรือหน้าหมอชิต หน้าสวนจตุจักรนะครับพี่น้อง นี่ครับ รถแท็กซี่ รถเมล์จอดเต็มครับ ปกติก็สิหลายกว่านี้นะครับ ช่วง วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับนี่ เอ้ย แก้ไขการจราจรได้ดีมากครับ ช่วงวิกฤตโควิด -19 ครับ อ้าว ไปจังไหนเนาะอ้าว ซ้ายมือก็สิเป็นรถเลี้ยวขึ้นทางด่วนนะครับพี่น้องเพื่อสิไปแจ้งวัฒนะ ไปได้ทุกหม่องนะครับ โล่งๆครับ เบิ่งพ่อจ้อยสิ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิตัดไปอีกช่วงหนึ่ง ช่วงใกล้ๆหมอชิตนะครับ เดี๋ยวพ่อจ้อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อครับ พ่อจ้อยได้ ผู้โดยสารโบกแล้วครับพุ่นเห็นแล้ว ครับ พ่อจ้อย รับ ผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับ ไปส่งเพิ่น โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ได้60 บาทเพิ่นใจดีเพิ่นให้100 บาทครับเที่ยวแรกแหกหมานตามพ่อจ้อยมาเบิ่งครับ นี่มา พาไปเบิ่งช่วงหน้าหมอชิตหน้าสวนจตุจักรครับพี่น้อง ที่รถลาบ่ว่าสิเป็นแท็กซี่รถตู้นะครับจอดกันมา2เลน3เลนเบิ่งเลยครับนี่จอดกันเต็ม เงียบครับมีแต่แท็กซี่จอดต่อแถวกันอยู่นี่ยามใดสิได้ไปสิได้ออก ปกติถึงรถเมล์ ถึงรถตู้นะครับ ที่มีรถแล่นอยู่แล่นได้อยู่ เลนขวานี่อยู่ประมาณเลนเดียวนะครับจากนั้นในรถที่จอดเต็มบ่ว่าสิเลนนอกบ่ว่าสิเลนในที่เพิ่นกั้นไว้นี่ให้รถเนี่ยครับเบิ่งแท็กซี่ก็ มาจอดอีกอยู่ฝั่งนี้อีกครับเรียงแถวกันยาวเหยียดครับช่วงหน้าจะสวนจตุจักรหน้า BTS หมอชิตนะครับ ช่วงนี้เป็นจุดรับส่งที่สำคัญที่สุดครับแท็กซี่ก็สิมาส่งนี่รถตู้ก็สิมารอรับนี่นะครับผู้โดยสารก็สิมาต่อ รถไฟฟ้าเพื่อสิเข้าในเมืองนะครับ แต่ตอนนี้โล่งๆครับ บ่มีผู้โดยสารครับรถจอดรอกันเต็มครับพี่น้อง เอาครับ พ่อจ้อยอัปเดต ให้เบิ่งท้องถนนหนทางกับความเงียบ กับ เศรษฐกิจโควิด-19 ครับรถจอดเต็มท้องถนนหนทางนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อจ้อยอีสานออนทัวร์ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพ่อจ้อยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแท็กซี่จอดรถครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมและติดตามผู้ที่เข้ามาใหม่หรือเข้ามาที่หลังกะเป็นกำลังใจให้พ่อจ้อยนะครับ กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับพ้อกันใหม่ครับผม